หน่วยวันลอยกระทง เรื่องสถานที่ลอยกระทง สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้เราเจอกันในหน่วยวันลอยกระทงนะคะ เรื่องสถานที่ลอยกระทงนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นะคะ ในวันนี้ครูออนมีเพลงลอยกระทงมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญ เดือนสิบสอง
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าเราไปลอยกระทงกันที่ไหนเอ่ย เราจะไปลอยกระทงกันในแม่น้ำหรือลำคลองนั่นเองนะคะเด็กๆ และการไปลอยกระทงเด็กๆก็ต้องควรระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองด้วยนะคะ เพราะถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวังเด็กๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในน้ำได้นะคะ และการเล่นพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ เด็กๆก็ควรเล่นอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เราก็จะได้เที่ยวงานลอยกระทงอย่างสนุกสนานและมีความปลอดภัยนะคะเด็กๆ เรียนรู้บูรณาการ ค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้คำในภาษาไทยกันนะคะ คำว่าลำคลอง ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ลอลิง ลอลิงออกเสียงลอนะคะเด็กๆ ค่ะ มาสะกดคำในภาษาไทยตามคุณครูออนนะคะ ลออำลำ คลอองอคลอง ลำคลอง อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ลออำลำ คลอองอคลอง ลำคลอง ค่ะเด็กๆคะ เรามาดูคำศัพท์ในภาษาอังกฤษไปพร้อมกันนะคะ คำว่าคลอง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Canal.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
Canal.
แปลว่าคลองนะคะ ค่ะเด็กๆมาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ C A N A L ออกเสียงว่า
Canal.
แปลว่าคลองค่ะ ค่ะเด็กๆคะมาดูแบบฝึกหัดของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดเด็กๆมาดูคำสั่งก่อนนะคะ ว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ คำสั่งบอกว่า ลากเส้นหาทางพาสัตว์แต่ละตัวไปหาอาหารของมันให้เจอแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาดูกันนะคะ ในภาพนะคะ มีสัตว์อยู่สามชนิดใช่ไหมคะ หนึ่ง สุนัข สอง กระต่าย สาม นกเพนกวิน ค่ะ และก็มีภาพอาหารของสัตว์นะคะ มีกระดูก มีแครอท และก็มีปลานะคะ ค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะลากเส้นนะคะ พาสัตว์แต่ละตัวไปหาอาหารของมันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราจะใช้ดินสอในการทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆมองไปที่ภาพสุนัขนะคะ ภาพสุนัขอยู่ในหมายเลขอะไรคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูออนนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งอาราบิก ค่ะ เดี๋ยวเราจะลากเส้นพาสุนัขไปหาอาหารก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆมองก่อนนะคะว่าอาหารของสุนัขคืออะไรนะคะ ปลา แครอท หรือกระดูกคะ อ่า สุนัขก็ต้อง กินกระดูกใช่ไหมคะ อาหารของสุนัขคือกระดูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลากเส้นนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆได้ลากเส้นนะคะ ให้เด็กๆมองด้วยนะคะ ค่ะ เราจะลากเส้นลงไปในช่องนะคะ อ่า และช่องที่เราลากไปจะต้องเป็นช่องว่างนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าเป็นช่องที่ปิดไม่ใช่นะคะ แต่ต้องเป็นช่องที่ว่างนะคะ เราก็ลากมา ค่ะ แล้วก็ลากมาถึงกระดูก ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปมาดูหมายเลข สอง เด็กๆอ่านตามครูออนนะคะ เลขสองอาราบิก เลขสองอาราบิก ค่ะ เราจะพากระต่ายไปหาอาหารนะคะ อาหารของกระต่ายคืออะไรคะเด็กๆ กระดูก แครอทหรือปลาคะ แครอทใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็เริ่มลากเส้นนะคะ จากหมายเลขสองนะคะ อ่า มาตามช่องนะคะ เด็กๆ จะต้องเป็นช่องที่ว่างที่เราสามารถลากเส้นไปได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลากมานะคะเด็กๆ ค่ะ ลากมา ถึงแครอทนะคะ ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหมายเลขสามนะคะ อ่านตามครูออนนะคะ เลขสามอาราบิก เลขสามอาราบิก อ่า สัตว์ชนิดนี้ก็คือนกเพนกวินนะคะ อาหารของนกเพนกวินคืออะไรคะเด็กๆ ปลาใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะลากเส้นนะคะ พาพี่นกเพนกวินไปกินปลานะคะ ลากมานะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดนี้จะฝึกทักษะการจับดินสอและการลากเส้นนะคะ บังคับทิศทางของเส้นนะคะ อ่า แล้วก็ลากมา อ่า ถึงปลาแล้ว ค่ะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็ได้กินอาหารของตัวเองอย่างถูกต้องแล้วนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปเด็กๆ อย่าลืมมาระบายสีภาพให้สวยงามกันนะคะ ค่ะ เด็กๆ คะ นี่คือภาพที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไประบายสีภาพให้สวยงาม แล้วนำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะไปอ่านหนังสือวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือ New Active เอ บี ซี Book หนึ่ง ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือในเล่มพร้อมกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆมองไปที่อักษร N นะคะ มาฟังเสียงการออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกับครูออนค่ะ
N.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็ก
N.
ๆ ค่ะ ต่อไปเราไปดูภาพนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพตะปูใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าตะปูนะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Nail.
แปลว่าตะปูนะคะ ค่ะ เรามาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูนะคะ N A I L ออกเสียงว่า
Nail.
แปลว่าตะปูค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปเด็กๆ มองไปที่ภาพจมูกนะคะ มาฟังเสียงการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกับคุณครูนะคะ
Nose.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
Nose.
แปลว่า จมูกนะคะ ค่ะเด็กๆ มาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ N O S E ออกเสียงว่า
Nose.
แปลว่า จมูกค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆ มองไปที่ภาพรังนกนะคะ มาฟังเสียงการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามคุณครูค่ะ
Nest.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
Nest.
แปลว่ารังนกนะคะ ค่ะ มาสะกดอักษรภาษาอังกฤษทีละตัวตามคุณครูออนนะคะ N E S T ออกเสียงว่า
Nest.
แปลว่ารังนกค่ะ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกจดจำตัวอักษรภาษาอังกฤษ คำศัพท์ และภาพให้แม่นยำนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ